สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้านะครับผมจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญแบบ SILK นะครับผมจะเป็นงานทอขวัญที่หนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมตัวงานนะครับผมเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับ เรื่องสีนะครับถ้าเป็นผมแท้นะครับเราสามารถย้อมทำสีเพิ่มเติมนะครับผม ตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับรายละเอียดรอบทรง เรามาดูรายละเอียดพื้นงานด้านในกันนะครับผม ด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้านะครับผมกันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมสิ่งสำคัญเลยนะครับ ตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม น้ำหนักเบานะครับผมสามารถสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม มาพร้อมกับด้านบนนะครับผมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ให้ดูกันนะครับผม ลักษณะการใส่นะครับ เราใส่เหมือนเราใส่หมวกนะครับ สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับ จับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม เราใส่ด้านหน้าเสร็จด้านหลังนะครับ เราดึงให้ตึงนะครับผม เราทำยังไงก็ได้นะครับผมให้วิกนะครับ แนบกับศีรษะเราได้มากที่สุดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดแต่งทรงผมตามสไตล์ผู้สวมใส่นะครับผม สามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือแสกกลางได้นะครับผม ตัวงานนะครับผมสามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมใส่มูสใส่เยลได้นะครับผม ส่วนของผมประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับ รุ่นนี้นะครับมี2สีนะครับ สีน้ำตาลธรรมชาติและ สีน้ำตาลแดงนะครับผมนี่นะครับ สนใจสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะเข้ารูปหัวสวยตามศีรษะของเราเลยนะครับผมจะทำให้หัวเราทุยนะครับผม ด้านบนนะครับผมด้านบนจะเป็นงานทอขวัญแบบซิลนะครับผมคนอื่นมองมานะครับผมสมมติว่าเราอยู่ชั้นหนึ่งคนอื่นอยู่ชั้นสองคนมองลงมาก็เห็นหนังศีรษะตรงขวัญนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับทรงนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถสแกน QR code ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ